กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมในช่องจอห์นนี่ สองที่สองที่
Watch out!
มันถิ่นบ้านเกิดค่ะ โอ้ยโดดไม่ถึงเพื่อน โอ้โห มันลงข้างหน้าด้วย ฮะ นี่ไงวิ่งขึ้นมาเหรอ
I got supplies.
รอท่านวิ่งขึ้นมาอยู่ เฮ้ย มันได้ปืนวิ่งขึ้นมายัดเลยเฮ้ย เอ้า มันออกไปยิงกันนอกเหรอ เอ้ามันลงสองตี้ทำไมมันไม่ลงมา ทีนี้ไม่เหลือละ ไม่น็อก เอ้าน็อก เฮ้ย ตอนแรกไม่ไม่ได้เห็นคิวฟีดขึ้นเลยนะ ไปน็อกท่าไหนวะนะ ไปไหนอะ เอ้าหลังนี้ น่าจะหมดแล้วนะครับผม
Okay.
เฮ้ยงงว่ะ มันลงมาตั้งสองตีมันแยกกันหมดเลย คือยังไงวะนะ
Marked a location.
เขายังน็อกอยู่นะ เพื่อนเขาไปไหนอะ อันนี้ก็วิ่งมาคนเดียว อืม แย่งบอทกันนะใครจะได้ ตายไปแล้วหนึ่งตัว ตายผมได้ <laughs> แย่งบอทกับเบอร์หนึ่ง โอ้โหวิ่งโล่ง โคตรโล่งเลยอะ ขวามือมีปะวะ โอ้โหขวามือก็มีอีก
Watch out!
ไม่ใช่วะ คนละตัวเหรอ นี่ตัวหนึ่ง
Marked a location. Stay alert!
เขาอยู่ข้างหน้านะครับผม ระยะประชิดเราต้องใช้ ปืนที่แรงกว่า เดี๋ยวละ อื้อหือ ไม่น็อกพระเจ้าจอร์จ โอ้โหบนเขาก็เต็มนะฝั่งนู้นนะ แต่เราผิดหรือตัวที่ยิง ไม่โผล่ว่ะ โอ้เขาล็อกน่าจะ โอเคน็อกนะครับผม บนเขาอีกตัวหนึ่งนะ อุ้ย บี พี สองตัว โอ้ยไม่น็อก คือเรายิงตัวไหนน็อกวะ ทีนี้หมดนะครับผม ข้างหลังก็ไม่มี
Watch out!
น็อกนะครับผม โอเค ตีนี้หมดนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่หมดดิเป็นซ้ำให้ อ่ะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะ โอเค ตัวสุดท้าย
Marked an enemy's death crate.
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ จะพยายามให้มากกว่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย